ความหวังยาเม็ดรักษาโควิดใกล้มา วัคซีนคือที่พึ่งตอนนี้ ไทม์ไลน์คือวัวหายล้อมคอก โอ้คิดหัวข้อยากอยู่เหมือนกัน ก็มาเริ่มที่ข่าวแรกกันก่อน คืออย่างนี้ครับ ยาเม็ดรักษาโควิดเนี่ย มันก็คืออีกชั้นหนึ่ง ก็คือเบื้องต้นเราก็ฉีดวัคซีนก่อนใช่ไหมแล้วก็มีภูมิคุ้มกันละ แต่ว่าถ้าเกิดพลาดท่าติดโควิดขึ้นมาอีก ซึ่งเขาก็มาแขวะกันอยู่เรื่อยว่าเออฉีดวัคซีนไปมันก็อยู่ได้แค่ไม่นานหรืออะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้มีเทรนด์ว่าจะมีเข็มที่สามแล้วมันก็จะ complete จะจบ แต่แผนกขู่เขาจะขู่กันอยู่เรื่อยแหละ ว่าคือประเทศเราเนี่ยวางใจไม่ได้ ตอนนี้คือเอาเป็นว่าเฉพาะหน้าคือเร่งฉีดวัคซีนกันไปก่อน แต่ว่าพอฉีดกันไปเยอะแล้วเนี่ย ซึ่งซึ่งตอนนี้ณเวลานี้คือคนได้ฉีดยังน้อยมากนะสำหรับประเทศเรา แต่พอฉีดกันไปเยอะแล้วเดี๋ยวจะมีวาทกรรมของการแพทย์จิตตกโผล่มาอีก ว่าแค่วัคซีนอย่างเดียวก็ไม่พอ ฉะนั้นความหวังเลยก็คือ ชั้นที่สองยาเม็ดรักษาโควิด ซึ่งถ้าเกิดมีก็จะยิ่งดีมาก คือพลาดท่าขึ้นมาปุ๊บนี่ไง คือตอนนี้ยังเรายังไม่มียารักษาโควิดโดยตรงนะ ต้องใช้ยาอย่างอื่นคุมไปก่อน ซึ่งมันก็ใช้ได้ผลอยู่นะ แต่บางประเทศตอนนี้ก็แค่ยาก็ยังจะอ้างว่าขาดแคลน ใช่ไหมที่ว่ามีข่าวกำลังจะเร่งนำเข้ามาเนี่ยเอาถามจริงเหอะ คือเล่นเลขศูนย์มาตั้งนานเนี่ยไม่เตรียมตัวอะไรเลยอะแม้กระทั่งยารักษาก็ยังจะขาดอีกอะแล้วอ้างว่าการแพทย์ดี คือสรุปว่าเป็นประเทศของการสร้างภาพ เป็นประเทศของการสร้างข่าว แต่ปฏิบัติจริงไม่เคยได้เรื่อง คือสร้างภาพว่าทุกอย่างดี ทุกอย่างคุมได้ แต่เอาเข้าจริงไม่เคยได้เรื่องสักอย่างเลย เหมือนคนท่าดีทีเหลวประมาณนั้นนะครับ คนแบบนี้เรายังวางใจให้ทำงานได้อยู่อีกหรือนะครับ ก็ตอนนี้เรามาเริ่มที่ข่าวแรกกันก่อนนะครับ อันนี้มีสองข่าว อ่า ข่าวแรก ซี อี โอ เผยเอง ยาเม็ดไฟเซอร์ รักษาโควิดวางขายสิ้นปีนี้ แต่ก็งงๆอยู่เหมือนกัน ซี อี โอ ไฟเซอร์เผยกำลังทดลองกินยารักษาโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เริ่มมีอาการพร้อมจะวางจำหน่ายสิ้นปีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังทดลองกินยาตั้งแต่เริ่มมีอาการ หมายถึงว่า ซี อี โอ ของบริษัทวัคซีนตอนนี้ก็ยังติดโควิดได้อยู่ใช่ไหม คือมันก็ติดได้แหละ แต่ว่าไอ้ว่ากำลังทดลองกินเองนี่ก็งงๆอยู่ คือการพัฒนาวัคซีนหรือพัฒนาอะไรที่มารับมือโควิดเขาก็ไม่หยุดกันง่ายๆนะครับ ก็ในเมื่อมันมีกลายพันธุ์อะไรสารพัดนี่ใช่ไหม บริษัทวัคซีนพวกนี้เขาก็ต้องพัฒนา วัคซีนรุ่นใหม่ที่รับมือกับการกลายพันธุ์เอ่ย หรือว่าเนี่ยมุกใหม่อย่างยารักษาเอ่ย หรือว่าจะมีบางบริษัทของจีนที่พัฒนาวัคซีนแบบดม เออ อันนั้นก็ดีเพราะว่าโควิดมันก็เกี่ยวกับทางเดินหายใจใช่ไหม คือฉีดเข้าเส้นเลยมันก็โอเค แต่ว่าถ้าฉีด อ่า ถ้าดมเอาได้นี่มันจะยิ่งเข้าแก๊ปมากกว่า คือโควิดยังไงมันก็ต้องอยู่ไปตลอดกาลมันก็เหมือนพวกที่เรายังเป็นหวัดเป็นอะไรได้อยู่ใช่ไหมมันต้องอยู่ไปตลอดแล้วก็มันก็มีการกลายพันธุ์อยู่เรื่อยในเมื่อมันจะอยู่ไปตลอดมันไม่มีทางหายไปไหนแล้วเราจะไม่ยอมปรับตัวเราจะยังปล่อยให้ตัวเองนี่ยังอยู่ในภาวะกดดันอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนในเมื่อมันต้องมีตลอดน่ะเหมือนอากาศที่มันต้องร้อนตลอดมันไม่มีทางแก้ให้มันไม่ร้อนได้อะมันก็อาจสามารถทำให้มันมันดีขึ้นโดยการปลูกต้นไม้เยอะๆหรือว่ามีเอ่ออยู่ในบ้านที่มีวัสดุอะไรที่กันความร้อนแต่โดยรวมก็คือยังมีความร้อนอยู่ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนโควิดก็ไม่ได้หายไปไหนเราก็ต้องปรับตัวต้องยอมรับที่จะอยู่กับมันแต่ภาวะของคนในประเทศตอนนี้คือไม่อยากจะยอมรับหรือหรือแค่คนจัดการประเทศไม่อยากยอมรับเอามาเป็นข้ออ้างในการทำอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา คือไม่ยอมจบ ตอนนี้ยารักษาโควิดของไฟเซอร์ก็กำลังทดลองทางคลินิกขั้นต้นกำลังทดลองกันอยู่นะครับการรักษาไวรัสโควิดวิธีใหม่เป็นการใช้ยากินตั้งแต่เริ่มมีอาการ ส่วนหนึ่งของกลุ่มยายับยั้งการสร้างโปรตีนของไวรัส ก็เหมือนโรคหลายๆโรคนะที่ตอนนี้เป็นโรคที่สามารถรักษาได้แต่ในอดีตเคยเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตคนมากมายมาก่อน ก็เป็นวัฏจักรของธรรมชาตินะครับที่ช่วงแรกๆมันก็จะต้องมีการอย่างนี้แหละไม่ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจที่ต้องมีคนเสียชีวิตเยอะเพราะว่าเรายังไม่มีวิธีรับมือที่ดีพอ ก็ทำงานโดยยับยั้งเอนไซม์โปรตีเอสที่ไวรัสจำเป็นต้องใช้เพื่อขยายตัว ไวรัสต่างๆหรือแบคทีเรียก็จะมีการแบ่งตัวตอนเข้าไปในร่างกายของเราทำให้มันไปทั่วไงมันสามารถแพร่ได้เพราะมันแบ่งตัวนี่แหละคือยับยั้งการแบ่งตัว ยากลุ่มนี้ใช้รักษาโรคติดต่อจากเชื้อไวรัสอื่นๆเช่น เอช ไอ วี และไวรัสตับอักเสบ ซี คือตอนนี้เราใช้ยาที่ของโรคอื่นมาใช้รักษาโควิดไปพลางๆ ถ้าการทดลองนี้สำเร็จก็ อย.ของอเมริกาก็จะอนุมัติให้ขายได้ทั่วสหรัฐภายในสิ้นปีนี้ <laughs> และกว่าจะถึงไทยคงสิ้นปีหน้าหรือเปล่า เออและคงจะมีบริษัทอื่นเขาก็ผลิตยารักษาโควิดออกมาอีกเหมือนกันนั่นแหละ ยาชนิดนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมเพราะว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล ไอสนามทั้งหลายเนี่ยเลิกไปเลยมีทำไมถ้าเกิดคนมันเยอะที่ติดเยอะมัวแต่รอเตียงก็ช้าเกินไปแทนที่จะให้ยาเขามาก่อน คุยกับหมอกันทางโทรศัพท์กันไปเสร็จแล้วก็ให้ยาส่งพวก Delivery Messenger ทั้งหลายมีไว้ทำไม ก็คือสามารถใช้ได้เลยโดยไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลและหวังว่ายาจะช่วยยับยั้งโควิดไม่ให้ขยายวงปกป้องผู้คนไม่ต้องไปโรงพยาบาลการไปโรงพยาบาลคือมันก็มีเชื้ออื่นอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามีคนอยู่กันเยอะก็คืออาจจะมีโควิดแพร่ซ้ำไปอีก แล้วก็ไฟเซอร์ยังทดลองการทดสอบฉีดวัคซีนให้ใน หก เดือนกับเด็กอายุ สิบเอ็ด ขวบ หมายถึงว่ากำลังทดสอบวัคซีนในเด็ก ซึ่งก็ต้องระวังนิดนึงอะแหละ เพราะว่าผู้ใหญ่เองยังมีอาการอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดเด็กมีขึ้นมาปุ๊บนี่เป็นเรื่องเลย เขาบอกว่าการฉีดวัคซีนในเด็กสำคัญมากต่อการยุติการแพร่ระบาดของโควิด เพราะว่าในขณะที่ผู้ใหญ่ถ้าสมมุติว่าได้ฉีดกันไปหมด แต่เด็กยังไม่ได้ฉีดก็เด็กก็ยังแพร่เชื้อได้ แต่ว่าย้ำว่าเด็กตัวเด็กเองอ่ะโควิดทำอะไรเด็กไม่ค่อยได้ เด็กไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง ก่อนหน้าที่จะฉีดเด็กอายุ สิบเอ็ด ปีหรือต่ำกว่า ก่อนหน้านี้เขาก็ทดลองฉีดกับวัยรุ่นอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบห้า ปี หลังผลการทดลองชี้ได้ว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือก่อนหน้านี้ถ้าจะฉีดก็ต้องน่าจะอายุ สิบหก ขึ้นไปนะครับ ตรงนั้นก็จะแก้ปัญหากันได้กับคนที่อาจจะมีลูกเล็กๆ แล้วก็แน่นอนว่าอยากจะไปไหนกันเป็นครอบครัว แต่เกิดลูกยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ไปไหนก็ไม่ได้ ไปไหนก็ต้องตรวจโควิดนะ มันก็จะลำบาก การเดินทางของโลกก็จะยังไม่ฟื้นฟูนะครับ อพอข่าวที่สองนะครับ เมื่อโควิดระบาดเกินรับมือ วัคซีนคือความหวังเดียว การไล่คุมไม่ใช่คำตอบ ก็เราก็เลยแปลงเป็นหัวข้อว่าวัคซีนคือที่พึ่งตอนนี้ แล้วก็ไทม์ไลน์ การไล่คุมเนี่ยแหละคือไทม์ไลน์ คือวัวหายล้อมคอก ล้อมคอกจริงๆ คือเราเคยพูดข่าวด้วย หัวข้อไทม์ไลน์นี่แหละ มันเป็นวิธีที่เขาเคยใช้กับโรคอื่นแล้วได้ผลมาก่อน ก็ง่ายดี ก็คือพอมีโควิดมาปุ๊บ เขาก็ไปใช้วิธีเดิม ที่เขาเคยใช้ได้ผล แต่มันจะดีถ้าเกิดว่าคนติดเชื้อมันยังไม่มาก อ่า เขาก็คิดว่าจะใช้วิธีนี้สกัดมันตั้งแต่ต้น คือไทม์ไลน์ก็ประมาณว่าคนคนนี้ เอ่อ ก่อนจะติดโควิด เขาเคยไปไหนมาก่อน ซึ่งมันทำให้คนกลัว เขาใช้วิธีนี้ทำให้คนกลัวกันมาตลอด แต่ตอนนี้เมื่อมันเยอะมันไม่ได้ผลแล้ว ทำก็เสียเวลา คนนี้ไปไหนมาบ้าง ไปเข้าที่ไหนมาเพื่อเตือนให้คนที่อาจจะเคยไปเฉียดกับคนนี้เข้ามาตรวจกันให้หมด ซึ่งถ้ามันเยอะเกินไปมันก็ไม่ทันหรอก ในความคิดของออฟคือเราควรที่จะมีระบบการตรวจโควิดที่มันเป็นเรื่องธรรมดา คือเหมือนกับที่ก็ไปดูประเทศที่เขาติดเชื้อกันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านน่ะ มาไทม์ไลน์มันไหวไหมล่ะ ก็คือถ้าเกิดว่ามีการตรวจโควิดกันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม ตรวจแบบ rapid test กันเป็นเรื่องปกติหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเอาเป็นว่าไทม์ไลน์เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อเรียกคนมาตรวจ ก็ถ้าการตรวจมันเป็นเรื่องธรรมดาสามัญไปแล้ว อย่างเช่นจะเข้าห้างเขามีจิ้มให้เลย คือค่าที่พัฒนาที่ค่าตรวจไม่แพง เข้าห้างเขามีจิ้มให้เลยอ๋อโอเค ไม่ ไม่ติดก็เข้าไปหรืออะไร คือ คือหมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้อย่างเดียว ไม่ได้บอกว่าจะต้องมาให้ตรวจเยอะๆไว้ก่อนอย่างเดียว แต่แค่ว่ามีวิธีอะไรที่ว่าเออ ถ้าคนมันติดเยอะมาไล่ไทม์ไลน์มันก็ไม่มีประโยชน์ จริงๆ กลายเป็นว่าไทม์ไลน์เนี่ยคือการทำให้คนไม่กล้าไปไหน เพราะว่าถ้าเกิดเขาก้าวขาออกจากบ้านเมื่อไหร่เนี่ย เขามีความเสี่ยงทันที ว่าเขาจะไปเฉียดกับคนที่ติดโควิด แล้วเขาก็ถ้าเอ่อเขาใช้แอปหรืออะไร แล้วมันมีการแจ้งเตือนมาปุ๊บ เขาก็จะต้องไปตรวจ ก็คือเขาเสี่ยงอะ ถ้าเกิดเขาติดเมื่อไหร่ปุ๊บ เขาก็นั่นไง ไปนี่เลยสนามทันที รอพอจุดสนามทันทีซึ่งใครมันจะไปอยาก ก็คือไทม์ไลน์คือการปิดกั้นไม่ให้คนอยากกล้าออกจากบ้านฉะนั้นในเวลานี้คนระลอกสามนี้คนที่ยังกล้าออกจากบ้านอยู่ถ้าไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องออกมาประกอบอาชีพก็ต้องเป็นคนที่ยังมีความกล้าอยู่เท่านั้น ครับก็เกริ่นมาเยอะแล้วค่ะนี้ก็ยาวนิดนึงก็คือ ตอนนี้คือการฉีดวัคซีนเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องความเป็นความตายความอยู่รอดของเศรษฐกิจทั่วโลกแต่ว่ามีอยู่ประเทศหนึ่งที่ไม่เห็นความสำคัญของการเร่งฉีดวัคซีนเลยขณะที่คนอื่นเขาเร่งกันหมดไอ้นี่คือทำเป็นเฉื่อยแล้วตอนนี้ก็แก้ตัวรายวันเหมือนตัวเองไม่เคยผิดฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดฉันคือถ้าประเมินผิดก็ยอมรับมาแบบลูกผู้ชายยอมรับมาเลยแล้วก็เร่งไม่ใช่เร่งแก้ตัวแต่เร่ง <laughs> เร่งทำในสิ่งที่มันถูกต้องคนก็จะให้อภัยแต่อันนี้คืออะไรก็คือทำผิดพลาดก็ไม่ยอมรับแล้วก็ไม่ยอมรีบด้วยเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้บอกว่าใครนะครับ ในนี้เขาบอกว่าจากการสำรวจแล้วประเทศที่ร่ำรวยกับประเทศยากจนมีความไม่เท่าเทียมกันในการเข้าถึงวัคซีนก็คืออเมริกาและอังกฤษมีวัคซีนเหลือล้นมากจนมีข่าวว่าแอสตราที่อเมริกาซื้อไปสามสิบล้านโดส สุดท้ายไม่ได้ใช้เพราะว่ายี่ห้ออื่นที่มันดีกว่าเยอะวงเล็บแต่ประเทศเรานี่จ้องจะเอาวัคซีนที่เขาเห็นเป็นของเหลือๆนะซึ่งตอนนี้อเมริกาจะเอาแอสตราที่เหลือไม่ได้ฉีดอะไรเลยเอามาให้อินเดียที่อินเดียตอนนี้พุ่งอย่างมากส่วนเดนมาร์กก็ไม่ได้ใช้แอสตราเหมือนกันก็จะเอามาให้อินเดีย <laughs> ประมาณว่าเรากำลังจะได้ เริ่มฉีดกันในเดือนมิถุนายนด้วยซ้ำกับวัคซีนที่เป็นของเหลือที่คนอื่นเขาไม่เอาแต่เราคุยโวว่าเราจะเร่งผลิต สรุปว่าอเมริกากับอังกฤษเขาเห็นความสำคัญในการเร่งฉีดนั่นแหละเขาก็ทุ่มงบประมาณแถมยังซื้อมาจำนวนมากกว่าที่จะใช้จริงตั้งเยอะตั้งแยะ มีวัคซีนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกจองโดยประเทศที่มีรายได้สูงซึ่งมีประชากรแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วโลกก็คือเขาเห็นความสำคัญไง เราไม่ได้บอกว่าต้องมาตุนไว้เยอะๆเหมือนประเทศพวกนี้นะเอาแค่ให้มันได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรน่ะคุณก็ไม่มีปัญญาเหมือนกันเอ่อประเทศที่มีรายได้สูงจองวัคซีนไว้มากกว่าจำนวนประชากรของประเทศตนเองเช่นแคนาดาจองวัคซีนไว้ เก้าจุดสอง เท่าของประชากร แล้วคุณจองแล้วคุณไม่เห็นเร่งฉีดเลยนะแคนาดายังพุ่งอยู่เลยอังกฤษจองไว้ หกจุดหนึ่ง เท่าคือจองคือหมายความว่ายังไม่ได้ได้จริงนะครับแต่ว่าจองไว้ล่วงหน้าไงเขามองไว้ล่วงหน้าออสเตรเลีย สี่จุดเก้า เท่านิวซีแลนด์ สี่จุดสี่ เท่าอเมริกา สี่จุดสาม เท่าคือจองไว้เยอะแต่ก็เร่งเปิดด้วยไม่ได้หรือบางประเทศ คือแต่ละเจ้าเนี่ยเขาต้องคำนวณเผื่อไว้หมด ว่าโอเควัคซีนมันจะต้องพอใช้เผื่อหลายยี่ห้อด้วยนะไม่ใช่ไปมัดตัวเองกับแค่ยี่ห้อประสิทธิภาพต่ำอ่ะคือวัยรุ่นเขาเรียกว่าห่วยอ่ะแค่อยู่สองยี่ห้อเท่านั้นแล้วก็เขาก็ต้องคำนวณอะไรสารพัดนะบางประเทศไม่ได้คำนวณเลยแล้วก็ไม่ยอมรับด้วยว่าตัวเองพลาด ก็แน่นอนในประเทศของเรานี่เขาก็มองมุมมองเห็นพ้องต้องกันเลยว่าช้ามากคือการจัดหาวัคซีนช้ามาก ส่วนหนึ่งที่ช้าเพราะว่ากระบวนการของเนี้ยไม่เปลี่ยนเลยสักนิดเดียวไม่ว่าจำเป็นแค่ไหนก็ไม่เปลี่ยนระบบราชการที่ต้องผ่านกฎระเบียบมากมายคือมันเป็นตัวขวางทุกเรื่อง ใครเคยติดต่อเรื่องอื่นก็จะรู้ว่ามันเยอะแค่ไหนระบบของราชการเนี่ยเป็นระบบที่ทำขึ้นมาเพื่อล้อมคอกตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองมีปัญหาไม่ใช่ทำเพื่อประชาชนถ้าทำเพื่อประชาชนก็ต้องให้ประชาชนสะดวก แล้วเขาก็อ้างว่าเขาห่วงใยประชาชนอ่าเขาเคยพูดมาก่อนท่านสาธารณสุขเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากให้คนไทยเป็นหนูทดลองนี่ไงไม่ไม่อยากให้เป็นหนูทดลองแต่ตอนนี้ตายกันไปเยอะเลยติดกันไปเยอะเลย เขาย้ำว่าการฉีดวัคซีนของเราเนี่ยไม่ได้ล่าช้าจริงครับไม่ได้ล่าช้าคือเพราะว่าคนฉีดเนี่ยไม่ใช่คุณแต่เป็นคนที่เขาทำงานการแพทย์ซึ่งเขาต้องทุ่มเทอย่างมากเขาเหนื่อยมากแต่คนที่ ไอ้ที่มันช้าเพราะว่าคนซื้ออ่ะมันไม่ยอมซื้อมันไม่ยอมเร่งมันไม่ยอมคิดมาตั้งแต่ต้นคือคนผิดที่คนบริหารไม่ได้ผิดที่คนฉีดคนฉีดเขาฉีดได้เร็วอยู่แล้ว ของเดิมเราจะมีแค่สองล้านโดสคือฉีดได้หนึ่งล้านคนซึ่งตอนนี้ยังฉีดยังไม่ถึงล้านนะณวันที่พูดนะ ยังฉีดไม่หมดเลยด้วยซ้ำเอ่อแล้วเราก็พอมีเวฟสามปุ๊บเราก็หามาเพิ่มได้อีกแค่อีก ห้าแสน โดสเท่านั้นเองเป็นสองล้านห้าแสนซึ่งน้อยมาก แล้วก็พฤษภานี้ปล่อยไว้ทำอะไรไม่รู้พฤษภาไม่มีเพิ่มเลยมิถุนาอ๋อจะซื้อมาเพิ่มไอ้หกล้านโดสในมิถุนาคือซื้อเหรอแล้วก็หลังจากกรกฎาเป็นต้นไปคือเดือนละสิบล้านไปเรื่อยๆยกเว้นธันวาจะมีแค่ห้าล้านเนี่ยเป็นไอ้ที่ผลิตเองคือยี่ห้อที่เขา อเมริกากับเดนมาร์กเขาไม่ยอมฉีดอ่ะคือวัคซีนเหลือๆของเขาอ่ะยี่ห้อนั้นแหละ อันนี้เราไม่ได้อ่านหมดเพราะว่าเอาแค่บางใจความนะครับ เอ่อที่สอดคล้องกับหัวข้อคำถามคือทำไมรัฐบาลไม่เร่งสั่งจองวัคซีนให้ครอบคลุมประชากรให้เร็วที่สุดเพราะทุกฝ่ายต่างฝากความหวังไว้กับวัคซีนแต่ตัวเองไม่ฝากความหวังเลยหรือ ฉะนั้นเราก็เห็นพ้องกันเลยว่าการไล่คุมซึ่งออฟเรียกของออฟเองว่าไทม์ไลน์มันไม่ใช่คำตอบอีกต่อไปแล้วเพราะว่าวันนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนทุกที่กลายเป็นจุดเสี่ยงหมดฉะนั้น ไทม์ไลน์ไหวไหมล่ะเราเคยพูดนะตอนที่เขาเล่นเลขศูนย์ที่พอมีคนติดเชื้อโผล่มาคนนึงชายไทยหญิงไทยมาจากประเทศนู้นนั้นนี้ อันนั้นคือน้อยเกินไปไงมารายงานไทม์ไลน์อย่างกับละครแต่ตอนนี้ติดกันวันละกี่คนไทม์ไลน์ไหวไหม ผลที่เกิดขึ้นตอนนี้คือทางเอกชนเขาก็จะไม่อยากจะรอเอกชนนี้ก็ไม่ได้หมายถึงโรงพยาบาลเอกชนอย่างเดียวก็คือพวกภาคธุรกิจเขาก็ไม่อยากจะรอเขาก็เลย อยากจะซื้อมาเองแต่ว่าก็ติดที่ไอ้ระบบราชการนั่นแหละทำให้เขาซื้อเองไม่ได้ ต้องพึ่งพาทางท่านผู้นำหาเพิ่มอีกสามสิบห้าล้านคือของเดิมเขาจะเอาแค่หกสิบกว่าล้านไงใช่ไหมตามไทม์ไลน์เดิมของเขาอะที่พูดไปก่อนหน้านี้ แต่ว่า ไม่รู้ว่าสุดท้ายคือจะเตะถ่วงอะไรอีกหรือเปล่า นะครับเพราะมีข่าวว่าจะเปิดทางให้โรงพยาบาลเอกชนนำเข้ามาเองแต่ก็ต้องไปขออนุญาตอะไรต่างๆมากมายสุดท้ายก็ยังไม่ได้ทำอยู่ดี ก็สุดท้ายแล้วคือเป็นไปได้หรือไม่ว่า นี่คือสิ่งที่จงใจไม่ได้บอกใครจงใจนะนี่คือสิ่งที่จงใจแล้วก็จงใจจะทำให้เกิดการระบาดขึ้นเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็จะจบแบบจงใจ จบแต่ละเวฟนะไม่ใช่จบแบบ complete จบแบบจงใจจะจบก็คือเหตุผลนั้นคือสำเร็จแล้ว ครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับที่ตอนนี้กำลังแบบระบาดกันอย่างหนักเลยใช่ไหมแต่ว่าก็ดันเอาข่าวที่แบบท่านผู้นำโดนปรับ ซะเองหรืออะไรอย่างนี้เพราะไม่ใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยเอามากบคือคือเอาเอาข่าวช่วงนี้มีเยอะเลยที่ว่าจังหวัดนั้นก็จะปรับคนไม่ใส่แมสและเอาเข้าจริงใครเป็นคนปรับไม่รู้นะเพราะว่าถ้าจะปรับจริงก็ต้องมีคนมาเดินตรวจตาใช่ไหมแต่ไม่มีเลยแต่เอาข่าวนี้มามากั้น ให้คนลืมๆกันไปมัวแต่ไปโฟกัสกับการที่ว่าไม่ใส่แมสปรับ สองหมื่น ทั้งทั้งที่คนนี้เขาป้องกันกันดีอยู่แล้ว เขาใส่หน้ากากกันเยอะอยู่แล้วคุณไปออกกฎหมายที่มันไม่มีประโยชน์อะใช่ไหมคือเขาทำกันเอาเป็นว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่ว่าก็ดันมีกฎบ้าๆอันนี้มาอีกว่าถ้าไม่ทำจะอย่างนี้คนก็งงว่าอ้าวฉันทำอยู่แล้วแล้วมาสร้างความกดดันก็คือเอามากลบกระแสอะไรบางอย่างเพื่อให้ลืมไปคือเอาเอาข่าวมาเยอะๆเอากฎเอาข้อห้ามมาเยอะๆเพื่อให้ลืมไปว่าตัวเองเคยอะไรไว้ก่อนโอเคก็เราก็ติดตามกันต่อไปนะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ